ในขณะที่ประเด็น MOU 2543 และ MOU 2544 กำลังเป็นที่ถกเถียงอย่างร้อนแรงในสังคมไทยหลังรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกุลประกาศให้ประชาชนตัดสินใจว่าจะเลิกหรือไม่เลิก MOU พร้อมกับการเลือกสสระบบเขตและสสระบบบัญชีรายชื่อรวมถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นนี้ได้ก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างกว้างขวางทั้งฝ่ายที่สนับสนุนการเลิก MOU และฝ่ายที่เห็นว่า MOU ยังคงมีประโยชน์มากกว่าโทษในทุกระนาบประชาชนเกิดความสับสนกับข้อมูลที่หลั่งไหลมาในปริมาณมหาศาล แต่ที่น่าสนใจคือปฏิกิริยาจากฝ่ายกัมพูชาที่ย้อนหลังในช่วงใกล้ๆนี้ซึ่งเสงดีนาโฆษกกระทรวงยุติธรรมกัมพูชาได้แถลงในวันที่ 30 กันยายนว่า MOU 2543 ไม่ใช่สิ่งที่สามารถเพิกถอนหรือยกเลิกได้โดยเพียงฝ่ายเดียวซึ่งแสดงให้เห็นว่าฝ่ายกัมพูชาพึงพอใจในการดำรงอยู่ของ MOU 2543 มากกว่ายกเลิกซึ่งนั่นชี้ให้เห็นว่าบันทึกฉบับนี้มีประโยชน์กับฝ่ายกัมพูชาอย่างไม่อาจปฏิเสธความจริงได้ และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของคนไม่ได้รู้เสงดีนายังตั้งข้อสังเกตว่า MOU 2543 ไม่มีข้อกำหนดเรื่องการหมดอายุหรือบทบัญญัติสำหรับการยุติโดยฝ่ายเดียวซึ่งหมายความว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะถอนตัวไม่ได้หากไม่ได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งการที่เสงดีนาออกมาป่าวประกาศเช่นนั้นย่อมได้รับไฟเขียวจากทางรัฐบาลฮุนมาเนตรวมถึงผู้มีอำนาจตัวจริงอย่างฮุน เซนอย่างแน่นอน ประเด็นที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือการที่ฮุน เซนผู้เคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ส่งจดหมายถึงประธานการประชุมสมัชชาสหประชาชาติและคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเพื่อประมาการกระทำของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในช่วงปี 2553 ซึ่งเนื้อหาในจดหมายนั้นฮุน เซนได้กล่าวย้ำถึงข้อพิพาทชายแดนที่ได้รับการพิจารณาชี้ขาดให้ได้รับการดูแลจากกัมพูชาโดยศาลโลกเมื่อปี 2505 และโดยองค์กรอื่นๆในปี 2477 และนี่คือจุดที่อาจจะก่อให้เกิดการถกเถียงกันที่ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ในฐานะประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินยืนยันว่าการยกเลิก MOU ทั้งสองฉบับก็เพื่อปกป้องอธิปไตยและบีบให้กัมพูชาเข้าสู่การเจรจาในสนธิสัญญาหรือกรอบการเจรจาใหม่ที่เป็นธรรมและทันสมัยและเขตแดนไทยตกลงเสร็จสิ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 บริเวณช่องบกถึงช่องสงามจังหวัดอุบลราชธานีบริเวณขอบหน้าผาซึ่งไม่มีเขตแดนและใช้หน้าผาเป็นสันปันน้ำมองด้วยตาเปล่าก็ทราบและจบไปนานแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 แต่จะมาเปลี่ยนด้วย MOU 2543 รวมถึงแผนที่แนบทั้งที นะไม่ควรมีปัญหาใดๆแล้ว และสุดท้ายความเห็นจากนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่สรุปเอาไว้ว่าเราจะฟังเสียงของสังคมด้วยความรอบคอบต้องชัดเจนว่าหากไม่มี MOU แล้วเรามีอะไรเป็นทางเลือกเพื่อไม่ให้ผลประโยชน์ของประเทศได้รับผลกระทบหรือเสียหายต้องไม่นำมาเป็นประเด็นทางการเมืองซึ่งคงต้องติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วรัฐบาลนายอนุทินจะจัดการเรื่อง MOU 2543 และ 2544 อย่างไรแต่ถ้าพิจารณาจากรูปการณขณะนี้คงออกไปรูปยื้อเวลาออกไปให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้